สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VannaTalk นะครับ วันนี้จะบอกว่ามาพูดถึงหนังก็ไม่ได้ จะบอกว่ามาพูดถึง ปรัชญาอะไรก็ไม่ได้นะ คือ น่าจะอยู่ใน podcast พูดไปเรื่อยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ ผมเองได้มีโอกาสนะครับ เห็นตัวอย่างหนังนะ เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วไม่นานมานี้เองนะครับ ในวันที่สิบ เดือนที่สี่ เดือน April แล้วใช่ไหมเอ่อ January February March March April อ่าเดือน April และเดือนสงกรานต์แบบนี้นะครับ ตัวอย่าง jocker ถูกปล่อยออกมาซึ่งน่าจะเป็น part ที่สองนะจาก part แรกในเวอร์ชันที่เป็น เอ่อ Joaquin Phoenix นะเป็นเวอร์ชันที่ เป็นเวอร์ชันที่ไม่ค่อยบู๊ครับแต่ว่า ดูแล้วมัน ตาตึงใจมากๆในในเวอร์ชันนั้นซึ่ง part เนี่ยเขาปล่อยเวอร์ชันที่สองมาแล้วเดี๋ยวเรื่องตัวอย่าง part เวอร์ชันสองไปภาคที่สองเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้คุยกันอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอผมได้ดูตัวอย่างแล้วผมก็อดนึกถึงเวอร์ชันแรกไม่ได้ นะซึ่งตอนที่ตอนที่เป็นเวอร์ชันแรกเนี่ยผมเองยังไม่มีช่องนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดคุยนะแต่ก็ได้มีโอกาสได้ดู ซ้ำเป็นครั้งที่สองดูฉากบางฉากที่เขาตัดมาแล้วก็มาดูแล้วมันยัง เรายังรู้สึก ตาตึงใจอ่ะซึ่งใน ในเวอร์ชันแรกเนี่ยในใน jocker ภาคแรกเนี่ย เรารู้สึกว่า เรา เราดูแล้วเรา เราได้รับพลังอะไรบางอย่างจากหนังเรื่องนี้ซึ่ง feedback หลายๆคนที่บอกว่าดูดูอยู่แล้ว แล้วลุกออกจาก โรงแล้วก็ไม่ดูต่อหรือว่าดูแล้วมันมัน deep มันลงลึกไปมากๆเนี่ยอืมผมเลยรู้สึกว่า โหประเด็นนั้นยังพูดกันจนถึงทุกวันเนี่ย ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย หนังภาคแรกเนี่ยฉายในปี เอ่อเท่าไหร่นะ สองพันสิบเก้านะหนังสองชั่วโมงสองนาที ที่ ได้นักแสดงก็ได้รางวัลออสการ์ไปที่เรียบร้อยนะเพราะว่ามันมัน โอ้มันมันดิ่งมากมัน deep มากนะเราเห็น เราเห็นเรื่อง jocker เนี่ย คำว่า jocker เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราเราก็ ก็นึกถึงแค่แบบเป็นตัวร้ายแบทแมนใช่ไหม เออผมเองก็ไม่ได้อินแบทแมนอะไรมากมายนะเออแบทแมนทั้ง สามสี่ ภาคเนี่ยจริงๆเราดูไม่กี่ภาคเองด้วยซ้ำ นะเพราะผมไม่ได้เป็นแฟนคลับหนังซูเปอร์ฮีโร่มากแต่ว่าหนังที่ได้อะไรจาก หนังที่แบบทิ้งข้อคิดข้ออะไรเนี่ยผมจะชอบดูแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนัง หนังต้องบอกว่าเป็น หนังง่วงนะในภาคแรกเนี่ยเป็นหนังง่วงเป็นหนังที่ ดูแล้วรู้สึก ไม่ไม่น่าติดตามเรื่อยๆเฉยๆแต่แบบพอดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆมันเริ่ม มันเริ่มหม่นหมองครับชีวิตมันเริ่ม มันเริ่ม มืดแปดด้านอ่ะคุณผู้ชมนึกออกปะเออ หลายๆคนเนี่ยที่ดูเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันนะแต่ผมรู้สึกว่านี่แหละนี่แหละครับ นี่คือเหตุและผลแบบตรรกะเลยนะแบบ logical สุดๆที่จะทำให้เกิด ตัวร้ายในโลกโลกหนึ่ง คือ podcast เนี่ยพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้คนแบบ เข้าใจว่าถ้าเราโดนทำร้ายมากๆเนี่ยจะต้องเกิด เกิดเรื่องราวโต้ตอบที่ไม่ดีเกิดขึ้นในในโลกในสังคมนะแต่แบบ หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าถ้าเราโตระดับหนึ่งแล้วแล้วเราดูมาระดับนึง จงแยกแยะให้ออกครับว่าเออบางทีโลกมันใจร้าย แล้วโลกใจร้ายเราสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับเนี่ยมันมัน มันเกิดขึ้นได้จริงๆคุณผู้ชมแล้วก็ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องหาทางออกที่มันแย่ครับแต่ว่า แต่ดูเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกรับรู้ถึงเรื่องราวแบบนั้นได้นะพระเอกเนี่ยเป็น ตัวตลกนะก็คือเป็น jocker เลยครับ เป็นตัวตลกเป็นคนที่พยายามสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะทำทั้ง stand up comedy ใช่ไหมถ้าใครคิดไม่ออกก็นึกถึงคุณโน้ตอุดมนึกถึงน้าเน็ก นึกถึง ยืนเดี่ยวเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันจะมีทีมงานยืนเดี่ยวที่แบบออกไปพูดบนเวทีแล้วก็พูดให้คนตลกซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขามีมานานมากเขามีเป็นเป็นอาชีพหลักเลยครับก็คือเป็น เป็น night show อ่ะคือเข้าไปในคลับแล้วก็ทุกคนก็เหมือนมาดื่มมาซื้อเครื่องดื่มกันนั่งแล้วก็มีคนขึ้นพูดบนเวทีซึ่ง บางคนก็เป็นตัวแทนนานๆมาทีบางคนก็ทำเป็นอาชีพหลักซึ่ง ตัว jocker เนี่ย ในเวอร์ชันเอ่อ ฟีนิกซ์เนี่ย ก็ ก็เป็น jocker ที่เป็นธรรมดามากครับไม่ได้มีพลังไม่ได้มีอะไรเหมือนเหมือนในเวอร์ชันอื่นก่อนหน้านะแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นความธรรมดานี่แหละคือเขาเป็นคนที่ ต้อง มีเจตจำนงที่ต้องการจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะด้วยความที่เขาเขาเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่ว่า เขาไม่มีพรสวรรค์คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมันบางทีบางอย่างเนี่ยพรแสวงบางทีก็ ก็ไม่ได้ครับคือ sense ของตลกเนี่ยภาษาอังกฤษคือ sense of humor หรือว่า เอ่อ sense ตลกเนี่ยมันมันบางทีมันมันมันได้มาเลยโดย โดยกำเนิดนะจริงๆแล้วถามว่าพยายามสร้างตัวตนให้ตลกได้ไหมมีครับมีตลกที่พยายามมีตลกที่จำมุกมีตลกที่ท่องล็อกตับต่างๆเนี่ย ได้ได้ดีครับแต่ว่าก็จะมีตลกที่ตลกได้เลยอ่ะเช่นเช่นใครดี ผมรู้สึกว่าแบบบุคลิกแบบแจ็คแฟนฉันน่ะบุคลิกแบบ เอ่อพี่ป๋องคำพลเออคือคือคือเรารู้สึกว่าแบบเออเขาเป็นบุคลิกที่ ที่ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะครับสิ่งที่เขาพูดออกมาสิ่งที่เขาแสดงสีหน้าเขาเนี่ยโดนแกล้งโดนอะไรแล้วมันฮาได้เลยครับคือคือนั่นมันคือพรสวรรค์ที่เขาติดตัวมาแต่ว่าตัว jocker เนี่ยเขามีความพยายามครับแต่ว่า sense ที่เขามีเกี่ยวกับ เสียงหัวเราะเนี่ยเขา เขา ไม่มีครับ หน้าตาเขาชีวิตเขาเนี่ยจมปักอยู่กับความเศร้าพอสมควรครับแล้ว เรื่องราวมันก็ยิ่งดีไปเรื่อยๆครับเมื่อเขาพยายามพยายามในเรื่องชีวิตประจำวันการงานเนี่ยเขาก็เละเทะครับพยายามพูดให้คนตลกคนก็บูลลี่ คนบูลลี่ไม่เท่าไหร่คนก็ ถ่ายคลิปวิดีโอ เอ่อคลิปตลกถ่ายคลิปวิดีโอแบบลงโซเชียลอ่ะแบบในคลิปก็แบบคนนี้พยายามจะตลกแต่มันไม่ตลกเออพยายามจะเล่นมุกแต่ก็ไม่ฮา โดนคนบูลลี่โดนคนล้อเลียนอ่ะคือมันเป็นการ การถูกล้อเลียนคือถ้าเราโดนเพื่อนล้อเลียนในช่วงเรียนสัก สักช่วงเวลาหนึ่งสักคนสองคนอะนะ เราก็เจ็บปวดมากๆนะครับโดนเพื่อนล้อโดนเพื่อนผลักออกจากสังคมเป็นคนที่ต้องปลีกวิเวกมันก็เจ็บปวดมากๆครับแต่ว่าตัว jocker เนี่ย เขาโดนสังคมเหมือนบูลลี่ครับ บูลลี่ขั้นหนักมากๆคือคือชีวิตเขาแย่อยู่แล้วครับแย่ทั้งทุกๆด้านเลยนะครับ แล้วก็ โดนคนใน ในคลับนั้นบูลลี่ไม่เท่าไหร่ครับคลิปนั้นถูกปล่อยไปแล้วสังคมบูลลี่ บูลลี่สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาเป็นจริงๆตลอดเวลา มันเลยทำให้ มันทำให้ตัว jocker เนี่ย มีความ มีความหม่นมีความมืดแปดด้านต้องบอกว่ามืดแปดด้านจริงๆเพราะว่าสิ่งที่เขาโดนรุมเร้าณเวลานั้นเนี่ยแล้วนักแสดงอย่างโฮกินฟินิกส์เนี่ยฟินิกส์เนี่ยก็ ก็ต้องบอกว่าสื่อสารออกมาได้ด้วยสีหน้าได้ได้ดีมากจนเหมือนนักแสดงกลายเป็น กลายเป็นคนแบบนั้นไปแล้วนะก็ ก็คุ้มคุ้มหรือเปล่าไม่รู้สำหรับ รางวัลออสการ์นะครับแต่ว่าโอ้สีหน้าที่เขาแสดงออกมาตอนนั้นคือมันค่อนข้างที่จะดิ่งมากๆนะเราเราเองที่ดู บางฉาก ที่เราได้เห็นเนี่ย ก็ ก็เราเรารู้สึกได้เลยว่าเขาแบบเศร้าจากข้างในจริงๆอ่ะมันมันมันแย่มากๆข้างในมันพังทลายมากๆนะครับ นอกจากการโดนบูลลี่แล้วเขามีการโดนทำร้ายร่างกายเนาะมีการเหมือนโจรมาปล้นมีการ เอ่อถูกใส่ ถูก ถูกแบบแบ่งแยกชนชั้นนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ ทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมเขาเลยครับเมื่อเมื่อไหร่ที่คนรู้สึกว่า โลกนี้มันไม่ยุติธรรมแล้วครับโลกนี้มันมันแย่กับเขาจริงๆนะ เขาก็จะเป็นโรคซึมเศร้ากันไม่ไม่พยายามที่จะ คอต่อตอ นะผมต้องเรียกคำพูดนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเนี่ย คลิปผมติดเหลืองไม่อยากจะเชื่อครับรีวิวหนังเรื่องหลานม่าติดเหลืองซะงั้นก็ก็เออไม่รู้คำพูดไหนแล้วกันนะก็ต้องเลี่ยงเลี่ยงคำพูดก็โอเค มัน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  มันสร้างมันสร้างความ ความไม่ยุติธรรมคือ ความโกรธแค้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความไม่ยุติธรรมนะคนบางคนใช้ชีวิตแบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแต่ว่า หลายๆอย่างก็ไม่ได้สร้างความยุติธรรมให้กับกับชีวิตเขาสักเท่าไหร่นะ ตัว jocker เองก็โดนทั้งทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจนะครับจน มันถึงที่สุดแล้วแต่ว่าชีวิตก็ดัน พลิกผันนะโดน ออกรายการดังนะอารมณ์แบบเป็นรายการอารมณ์แบบออกรายการ โหนกระแสนะต้องไปสัมภาษณ์กับพี่หนุ่มกรรชัยอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งเขาไปด้วยเจตจำนงบางอย่างแหละนะทาง jocker ก็พกปืนไปด้วยเอาล่ะคือก็ไม่รู้นะพนักทางทีมงานเขาให้เข้ามาได้ไงก็สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าคนสัมภาษณ์เนี่ยก็พยายามจะจี้ปมครับคือเขาไม่ได้มี empathy ไม่ได้มี empathy เหมือนเหมือนรายการบ้านเรานะคือผมไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่ารายการบ้านเราแบบอะไรยังไงนะแต่ว่าด้วยด้วยด้วย culture ของคนไทยกับต่างชาติเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันนะ ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วต่างชาติเองเขาก็คงต้องเตรียมแหละว่าจะพูดอะไรบ้างแต่ว่ารายการมันจะสนุกขึ้นถ้าเกิดเราเริ่มที่จะ ไม่ค่อยให้เกียรติคนสัมภาษณ์และเริ่มที่จะ พูดส่อเสียดพูดพูดเข้าข้างคนดูมากกว่า มากกว่าแขกรับเชิญ ตัว jocker เองก็ถูกบีบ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 นะซึ่งในฉากนั้นเป็นฉากที่ เราหลายๆคนที่ดูก็คงก็คงก็คงได้เห็นฉากซ้ำแหละครับคุณผู้ชมน่าจะได้แบบเห็น cut scene มามาโชว์ในฉากที่โดนสัมภาษณ์จี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตัว jocker ก็ไม่ไหวแล้วครับคือจริงๆเขาก็คงไม่ไหวมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าเหตุการณ์นั้นมันก็ยิ่งไปกระตุ้น อารมณ์บางอย่างทำให้จำเป็นต้องชักปืนมาแล้วก็ เรียบร้อยครับ พี่หนุ่มกรรชัยเรา ก็ แล้วแล้วก็ สิ่งที่เขาได้ทำเขาเหมือน พอเขาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนเขาแบบ ปลดล็อก โอ้นี่คือคือ คือเขาเรียกว่าเป็น เป็นการสร้างครับนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือที่มานี่คือการการสร้าง วายร้ายในในชีวิตจริงเลยครับซึ่ง คนบางคน อย่าง jocker อย่างเงี้ยต้องบอกว่า มุมที่ เขาน่าเห็นใจเนี่ยมันเยอะมากครับถ้าเราได้ได้ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัว jocker เนี่ย มันมันมันโหมันมันสารพัดสารเพจริงๆนะมันมันโหดร้ายกับชีวิตเขามากๆเลยทำให้ตัวร้ายนี้เกิดขึ้นซึ่ง ต้องบอกว่า หลังจากเนี้ยมันก็กลายเป็น jocker ในเวอร์ชันที่มีคนมาสนับสนุนมีคนเห็นด้วยมีคนชอบเพราะว่า เขาสามารถสร้างความเกลียดแค้นให้เกิดขึ้นได้นะครับ มันก็เลยเป็น เป็นพลังงานส่งต่อไปเรื่อยๆทำให้เกิดจลาจลเกิด หัวหน้าตัวร้ายนะ jocker ก็เลยกลายเป็นหัวหน้าตัวร้ายซึ่ง ซึ่งสิ่งที่เขาเจอมันมันเจ็บปวดรวดร้าวครับแต่ว่าทางออกในการแก้ไขปัญหาโดยการก่ออาชญากรรมนี้มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องแต่ว่า ผมว่าเรื่องเนี้ยเป็นเป็นหนังที่ เหมือนจะอยู่ในจักรวาลแบทแมนอยู่จักรวาล ดี ซี ก็จริงครับแต่ว่าโอ้นี่เป็นหนังที่ผมว่า โหดมากโหดมากสำหรับหนังเรื่อง jocker นะซึ่งซึ่งกำลังจะมีภาค ต่อไปนะครับในเวอร์ชั่นที่เอ๊ะดูตัวอย่างแล้วมันก็เฮ้ย จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวร้ายที่สุดตัวหนึ่งในในเมืองกอตแฮม ในในจักรวาลนี้เออนี่คือน่าจะเป็นตัวตัวร้ายตัวตัวโหดที่สุดแล้ว ตัวที่แบบทำให้เกิดเรื่องราวแย่ๆมากที่สุดในจักรวาลนี้แล้วแล้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งซึ่ง นับนำแสดงโดย Lady Gaga ซึ่ง Lady Gaga นี่มี character ที่พิเศษนะสำหรับผมเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เอา Lady Gaga มาเล่นแล้วผมก็ต้องดูว่าเออเขาจะเขาจะสื่อสารนักแสดงตัวนั้นมายังไงเป็นตัวละครที่มีบุคลิกภาพแบบไหนเออก็น่าสนใจแต่อย่างตัวอย่างที่ผมได้ดูไปเนี่ยก็ยังคงไม่ได้ พูดถึงอะไรมากมายก็ยังคาดหวังว่าเออภาคนี้จะขอจบแบบสวยๆนะขอให้ ขอให้คนที่ติดตามภาคแรกแล้วเกิดความโกรธแค้นเนี่ยได้ดูภาคที่สองแล้วรู้สึก เบาสบายลงแต่โอ้โห คุณใช้เวลาไป ห้าหก ปีนะถึงจะ <laughs> ห้า ปีผ่านไปนะจาก สองพันสิบเก้า มา สองพันยี่สิบสี่นะเขาจะฉายเดือนตุลาก็ น่าจะ น่าจะสร้างความเบาบางเบาสบายขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจดูจากตัวอย่างแล้วก็ได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นพอสมควรนะครับก็มาพูดคุยประมาณนี้แล้วกันสำหรับ jocker ภาคแรกว่า เป็นเป็นเรื่องราวที่โอ้โห สื่อสารออกมาได้ดีว่านี่คือที่มาของ เหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นบนบนโลกจริงๆนะครับความ บางคนเนี่ยต้องบอกว่าคนที่แบบก่อการร้ายหรือทำเรื่องไม่ดีเนี่ยนั่นคือความผิดปกติทางสมองจริงๆซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เออเราควบคุมไม่ได้จริงๆนะการที่เราจะเกิดใครมาสักคนแล้ว เอ่อ ดี เอ็น เอ หรือว่ารอยหยักบนสมองมันกลายเป็นกลายเป็นคนที่ต้องจำเป็นจะต้องเป็นเขาเรียกว่า serial killer ใช่ไหมฆาตกรต่อเนื่องซึ่งเขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีไทยอะไรแบบนั้นถ้าเราได้ดูหนังเยอะนะแต่ว่าคนแบบ jocker คนแบบ คนหลายๆคนที่เกิดก่ออาชญากรรมเนี่ยเอ่อ ก็ ไม่ได้มาจากความผิดปกติทางสมองครับแต่เขามาจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าสังคมต่างๆคนที่อยู่รอบตัวต่างๆ กระตุ้นเขาครับเป็นปัจจัยที่ทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนตกตะกอนจริงๆสำหรับเรื่อง jocker ในภาคแรกนะก็คือ เรา ถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายใครสักคนก็ไม่จำเป็นต้องทำครับเราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง สร้างตัวร้ายสร้างวายร้ายบนโลกความจริงนะการที่เราไปบูลลี่ใครสักคนการที่เราไปคอมเมนต์อะไร เสียเสียหายนะหลายๆหลายๆครั้งที่เราเล่น TikTok นะยุคปัจจุบันเนี่ยสมัยนี้ยังไม่ค่อยมี TikTok สมัยนี้พอมันมี TikTok ปุ๊บก็ก็มีคนทำคอนเทนต์ บางคอนเทนต์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่แย่เลยครับ แต่โอเคแหละมันอาจจะไปไปขัดใจใครสักคนแค่ขัดใจครับคอมเมนต์ที่ไปว่าเขาเนี่ยโอ้โหมันช่างแบบ โอ้โหมันเขาไปตบหน้าคนที่ไปเม้นต์อ่ะเออคือผมผมนึกเคสตัวอย่างนะคือน้องน้องปิ่นเขินอาหารนะ เออคืออันนี้เรียกได้เพราะว่าเขาเป็น character เขาไปแล้วเออเราเรียกเราเรียกเพื่อที่จะบอกเขาว่าเออคือน้องคนนี้ซึ่ง คอนเทนต์น้องอ่ะคือแบบโคตรไม่ทำร้ายใครเลยเว้ย โคตรแบบ โคตรบริสุทธิ์โคตรไม่ทำร้ายใครเลยแต่คอมเมนต์คุณผู้ชม โอ้โหเราไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมไม่ต้องไปอ่านหรอกคือเอาเป็นว่าคอมเมนต์เนี่ยไป ไปทำให้น้องเขาแบบ โอ้จากเป็นคนที่แบบเออมันมันเขายังเป็นเด็กอ่ะเขาจากทำอะไรมันมัน มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นอิสระมากๆครับเป็นอิสระกับกับโลกใบนี้แล้วเขาไม่เคยทำร้ายใครแล้วเผลอๆคอนเทนต์น้องเขาอาจจะสร้างรอยยิ้มให้ใครหลายๆคนแต่ก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานาที่ใช้ account ที่ไม่มีตัวตนด้วยซ้ำเป็น พลังงานนิ้วเล็กๆที่ต้องกดขอให้ได้กดแล้วก็ส่งไปด่าใครสักคนเฮ้ย เอ้ยพลังงานแบบนี้แหละครับพลังงานแบบนี้นะครับที่สร้าง jocker ในโลกความจริงพลังงานแบบนี้แหละครับที่ ที่สร้างเรื่องแย่ๆให้เกิดขึ้นในสังคมคือ เออถ้าถ้า ถ้าเราเจอใครหรือเราขัดใจอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จัดการกับตัวเองก็ได้นะครับคือตักตักเตือนเขาเรียกว่าคอมเมนต์เพื่อก่อเออทำให้มันเกิดให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นเตือนตักเตือนน้องอ่ะสมมติน้องขับรถซิ่งเงี้ยก็ ก็ไปตักเตือนน้องหรือหรือเรื่องที่มันแย่จริงก็ด่าได้ก็ด่าก็ไม่ไม่ได้ติดอะไรแต่คนที่เขาแบบทำคอนเทนต์มาเพื่อ เพื่อ เพื่อเขาอยากทำอ่ะเออ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเออว่าอะไรเขาก็ผมไม่อยากให้คนที่ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอ่ะได้รับสิ่งที่ไม่ดีอย่าง jocker นะผมก็ไม่รู้ว่า ภาคที่สองเนี่ยจะ jocker จะ เกิดอะไรขึ้นกับเขานะแล้วก็ความรักที่ jocker ได้ นะครับ จะช่วยอะไรสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ ดูแล้วกันนะตุลานะน่าจะเดือนตุลาแล้วแหละตุลานี้นะครับก็น่าจะได้ชมกันใน jocker ภาคที่สองนะซึ่ง ไปหาดู ไปหาดูตัวอย่างได้นะก็ เป็นภาคที่น่าสนใจนะ ชื่อเป็นแบบภาษาสเปนมั้งหรือภาษาอะไรสักอย่างนะก็ เป็น part ที่โจลี่เอลดุกส์ ชื่อนางเอกหรือเปล่า สามตุลาปีสองพันยี่สิบสี่นะครับก็ น่าสนใจเพราะว่าได้ตัวละครอย่างลีกาก้ามาด้วยนะครับก็ ลุ้นออสการ์กันทั้งชายและหญิงนะ <laughs> ภาคนี้ นะครับก็ ลองดูครับเลดี้เอ่อ jocker ได้ออกมาจากคุกแล้วมาเจอเลดี้กาก้า เจอผู้หญิงคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ รอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาว่าเออตัวละคร jocker เนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้าง มันมันสร้างความเกลียดชังอย่างเดียวไหมหรือเรากำลังได้อะไรจากตัวละครตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันใน part ที่อ่าภาคภาคสองแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ กับภาคที่สองก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ